เกษตรโสภาสวัสดีค่ะ มาพบกับจุ๋มอีกเช่นเคยนะคะ กับเรื่องราวของการทำเกษตรผสมผสาน บนพื้นที่เล็กๆหลังบ้านแห่งนี้ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะ บริเวณรอบๆแปลงเกษตรก็จะเขียวชอุ่ม คลองไส้ไก่ก็จะมีน้ำเต็มคลองค่ะ และอานิสงส์ของคลองไส้ไก่นะคะ ก็จะส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรอุดมสมบูรณ์ค่ะ วันนี้นะคะ จุ๋มมีเรื่องราวของการสีข้าวมานำเสนอค่ะ โดยใช้เครื่องสีข้าวเล็กๆ เครื่องนี้ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ตอนนี้พ่อนะคะทำการติดตั้งเครื่องสีข้าว ทำการตอกหลักค่ะ เพื่อที่จะขึงกระสอบนะคะ ที่คอย รองรับแกลบแล้วก็รำที่ได้จากการสี จะติดตั้งเครื่องสีข้าวบนโต๊ะแบบนี้นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการ รองรับรำตรงนี้นะคะ รำก็จะออกตรงช่องนี้ เครื่องสีข้าวเครื่องนี้ซื้อมาในราคา 9,000 กว่าบาทนะคะ ในการสีข้าวนะคะ ต้องทำการเปิดพัดลมด้วยเพื่อที่จะเป่าละอองฝุ่นออกจากเมล็ดข้าวสารที่ได้จากการสีข้าวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่จะเติมข้าวเปลือกลงไป ข้าวเปลือกที่จะนำมาสีจะต้องทำการ คัดเลือกดีๆนะคะ ไม่ให้มีเศษฟางเศษกิ่งไม้ การสีข้าวจะได้สะอาดค่ะ เครื่องสีข้าวเครื่องนี้นะคะ ทำการสีข้าวง่ายมากเลยค่ะ แค่เติมข้าวลงไปแล้วก็ปรับตรงหัวปรับตรงนี้นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เมล็ดข้าวนั้น สีออกมาสะอาดตามที่เราต้องการ ตรงนี้จะมีช่องนะคะ แยก ปลายข้าวออกจาก เมล็ดข้าวสาร ก็จะเอาไว้เป็นส่วนผสมของอาหารไก่ต่อไปค่ะ 1 เดือนก็จะมาสีข้าวแบบนี้นะคะ ใช้เวลาในการสีข้าวไม่นานค่ะ ได้แล้ว1ถังนะคะ เมล็ดข้าวก็จะสวยๆแบบนี้ ตอนนี้นะคะญาติๆนะคะ มาช่วยกันทำงานอย่างขันแข็งเลยค่ะ จุ๋มเองคอยถ่ายคลิปนะคะ ไม่ได้ช่วยค่ะ เพราะว่าสิ่งที่จุ๋มต้องการก็คือรำกับแกลบนะคะ นี่เลยค่ะ พอได้รำกับแกลบมาปุ๊บก็จะไปให้น้องไก่ทันทีเลยค่ะ ลำดับแรกเอาไปไว้ที่เล้าก่อนเลย ต่อไปนะคะก็จะเอาไปกระจายกระจายไว้ยังบริเวณเล้าส่วนกลางแจ้ง เพราะว่าตรงส่วนนี้นะคะ มันเริ่มมีความชื้นแฉะก็เลยต้องการที่จะไม่ให้มันชื้นแฉะมากเกินไป อนาคตก็ถ้าไก่เขามาคุ้ยเขี่ยหากินบริเวณนี้ก็จะได้ปุ๋ยตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ในลำแล้วก็แกลบตรงนี้ที่จุ๋มเอามาเทจะมีเศษข้าวที่เหลือจากการสีมาด้วย ไก่ก็จะชอบมาคุ้ยเขี่ยค่ะ มีความสุขเขาล่ะ ก็แวะมาเก็บขี้ไก่นิดนึงค่ะ เพราะว่าตั้งใจว่าจะทำปุ๋ยหมักด้วยวันนี้ เล้าไก่แบบยกพื้นแบบนี้นะคะ ก็คืออย่างแรกเลยก็หนีน้ำท่วมค่ะ เพราะว่าโซนนี้น้ำจะท่วมบ่อยนะคะ ช่วงหน้าน้ำนะคะ ฤดูฝนแบบนี้น้ำจะท่วม แล้วก็ทำให้อากาศปลอดโปร่งค่ะ บริเวณบนเล้าก็จะไม่ชื้นแฉะ หลังจากได้ขี้ไก่แล้วก็จะไปที่กองปุ๋ยหมักนะคะ จุ๋มหมักปุ๋ยไว้ที่ใต้ร่มของมัลเบอรี่หรือว่าต้นหม่อนนั่นเอง ตรงนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทำงานง่ายไม่ร้อนแดดจนเกินไป แล้วก็เย็นนะคะ ปุ๋ยหมักก็เป็นเร็วด้วยถ้าหมักตรงนี้ เพราะว่าไม่ได้อยู่ตากแดดนั่นเองเนาะ จะเทส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมที่จุ๋มใช้ก็จะมีแค่แกลบรำนะคะ ที่ได้จากเครื่องสีข้าวเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ขี้ไก่จากเล้าไก่1 เดือนก็จะทำ1ครั้งนะคะ หมักทิ้งไว้เป็นเวลา 1 เดือนนะคะ หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ เราก็จะได้ปุ๋ยหมักเอาไว้ผสมดินปลูกพืชผักในแปลงเกษตรค่ะ หลังจากที่ส่วนผสมนะคะ ใส่รวมกันแล้วก็จะคลุกเคล้าแบบนี้ค่ะ อัตราส่วนไม่ได้ตายตัวนะคะ เพราะว่าจุ๋ม กะเอาว่า แกลบกับรำนะคะ ต้องเยอะกว่าขี้ไก่ หลังจากนั้นก็จะผสม น้ำ2ถังกับจุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์ตรงนี้เพื่อนๆจะใช้เป็นจุลินทรีย์อะไรก็ได้นะคะ ส่วนจุ๋มใช้เป็นจุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าว ที่ได้จากครัว ข้อดีก็คือไม่ต้องไปซื้อค่ะ ลดต้นทุนนะคะ เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามีประโยชน์อะไร แต่ที่รู้ๆคือเป็นจุลินทรีย์เหมือนกันค่ะ แล้วก็ไม่ต้องซื้อนะคะ อันนี้สำคัญที่สุดเลย ต้องประหยัดให้มากที่สุดค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเราก็จะรดราดไปยังบริเวณกองปุ๋ย ให้มีความชุ่มน้ำนิดนึงนะคะ เขาก็จะมีความชื้นอยู่ในกองปุ๋ยเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่ได้เปียก หรือว่าแฉะ จนเกินไป กองปุ๋ยกองนี้ก็ใช้น้ำ2ถังนะคะ พอดีเลยนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะ กองปุ๋ยแบบนี้ แล้วก็จะทำการคลุมด้วยพลาสติกค่ะ หรือว่ากระสอบปุ๋ยก็ได้นะคะ อย่าลืมหาอะไรมาทับๆด้วย จะได้ไม่ปลิว ตรงนี้ก็คือ ป้องกันเวลาฝนตกนะคะ ไม่ให้ปุ๋ยของเรานั้นเน่านั่นเองนะคะ อีกอย่างคือ ความร้อนของกองปุ๋ยหมักนะคะ ก็จะช่วยให้ปุ๋ยนั้นย่อยสลาย อย่างที่เห็นนะคะ กองนี้หมักไว้เมื่อ1เดือนที่แล้ว ก็พร้อมที่จะไปผสมกับดินปลูกผักแล้วนะคะ ต้นหม่อนก็ได้รับอานิสงส์จากกองปุ๋ยกองนี้ด้วย รวมทั้ง ต้นพืชต่างๆบริเวณรอบๆนะคะ สีข้าวเสร็จแล้วก็ ทำงานในแปลงเกษตรต่อค่ะ หรือสำหรับ ในส่วนที่เป็นซุ้มบวบอันเก่านะคะ เพราะว่ามันชำรุดเดี๋ยวจะทำใหม่ค่ะ แต่ละวันไม่ได้หยุดนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำวันละนิด ค่อยๆทำนะคะ มันก็จะเป็นรูปเป็นร่างเอง จุ๋มทำแบบนี้ทุกวันนะคะ แม้กระทั่งเลิกงานกลับมา ค่ะ ก็วันนี้มีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมการทำเกษตรผสมผสาน อย่าลืมนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้จุ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ